ขอแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ Index Game Center ด้วยนะคะ เทรดจริงมีติ๊กถูกปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เติมเกม LOL Wild Rift ได้ในราคาถูกสุดเลยทั้งในรูปแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass รวมถึงเกมอื่นในเครือ Riot Games และเกมยอดฮิตต่างๆก็มีให้เลือกสรรมากมาย เติมถูกกว่าเติมเองแถมได้ coin คืนและเป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้ด้วยนะทั้งนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นผ่านเว็บไซต์และแฟนเพจ Facebook เรื่อยๆเลย รวมถึงเติมตลอดเวลาได้ผ่าน เว็บ index game dot in dot th มีทีมงานพร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ให้บริการมามากกว่า สิบ ปี แถมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ค่ะ และพิเศษมากเลยสำหรับคนที่ติดตามช่อง HeimerGinger นะคะ คุณสามารถใช้โค้ดไปตรงที่กรอกโค้ดแล้วก็กรอกคำว่า HeimerGinger สาม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามีกรอกโค้ดไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะได้กรอกไปสะดวกสะดวกเนาะ แล้วคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการลด สิบ บาทไปเลยทุกๆแพ็คนะคะสำหรับหนึ่ง ไอ ดี ค่ะ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะ เขาจะได้มาจ้างเราต่อนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง HeimerGinger เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาจัด tier list ตัวละครในเลนที่เราถนัดที่สุดก็คือเลนของ Support นั่นเองค่ะ จริงๆเราก็เป็น main support เนาะ ซึ่งก่อนอันนี้เราจัด tier list เอ ดี ซี ไปเพราะตัวของ Zilean ยังไม่เข้านะคะ ในเมื่อวันนี้ปู่ Zilean ของเราได้เข้ามาแล้วก็เลยจะมาจัด tier list ไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยที่ตัว Zilean ยังไม่ได้มีการ buff การ nerf อะไรใดทั้งสิ้นนะคะ และก็มีตัว support บางตัวที่มีการ buff และการ nerf มาทั้งใน patch นี้และก็ patch กันก่อนหน้ามาเนาะ ส่วน tier list นั้นจะเป็นยังไงก็มารับชมกันได้เลยค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า tier list อันนี้เนี่ยเป็น tier list ที่เราจัดขึ้นมาเองกับเพื่อนๆนะคะใน rank ของ Sovereign และตัวของ Challenger เนาะ ซึ่งก็จะเป็นความเห็นของเราและเพื่อนเราล้วนๆ โดยที่ไม่มีการอ้างอิงจากเว็บไซต์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็เลยจะมาจัดเรียงกันในนี้โดยเฉพาะเลยก็เป็นความเห็นเท่านั้น อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ โดยที่จะมาเริ่มตัวแรกกันเลยค่ะก็จะเป็นอลิสตาค่ะ อลิสตาเนี่ยเป็นตัวที่เราไม่ค่อยเห็นเลยใน rank ในช่วงนี้นะคะ เราคิดว่าตัวเขาน่าจะเล่นยากไปหน่อยเพราะว่าเงื่อนไขมันก็เยอะระดับหนึ่งเลยเนาะ ด้วยความที่เขาไม่ใช่ตัวต้นเกมนะคะ และออกแนวเป็นตัวกลางๆเกมถึง late เพราะช่วงต้นเกมเขาจะบางมากใน laning phase เขาแบบโหบางกรอบขอบชีสอะตัว support ที่เป็นตัว mage poke ไปทีก็แบบเลือดไหลเยอะไปเลยค่ะ ตอนนี้เขาจะมี sustain ก็ตามแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัว sub tank ที่เก่งที่สุดในตอนนี้ค่ะ เราเลยให้อยู่กลางๆนะคะ จะอยู่ที่ B ไม่ได้หนา ไม่ได้บางขนาดนั้น แต่ก็มีความบางในช่วงต้นเกมเลย ไม่ได้เก่งขนาดนั้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวอามูค่ะ อามูเราให้อยู่ที่ประมาณ C ค่ะ อามูเป็นตัวที่เหมาะกับการ gank มากกว่าอยู่ใน support เนาะ ถ้าเขาไม่มี ulti เขาจะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเขา gank เนี่ยมันจะมีจังหวะโผล่มาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ได้บ้าง แต่พออยู่ในเลนปุ๊บ จังหวะเซอร์ไพรส์มันค่อนข้างจะเดาง่ายนะว่าอยู่ในพุ่มไหนมากกว่าเลย ไม่ค่อยเหมาะกับเลน support เท่าไหร่ค่ะ ให้อยู่ที่ C นะ ต่อมาก็จะเป็นแอชค่ะ แอชเนี่ยเราให้อยู่ที่ C มันอย่างอามู คือแอชเป็นตัวละครที่ เคยเก่งมากๆในช่วงที่ Wild Rift ยังมีแข่งประเทศไทยอยู่นะคะ แต่ว่าเขาโดน nerf มาทุก skill เลย โดน nerf ทั้ง passive โดน nerf ทั้ง skill หนึ่ง skill สอง skill สาม หรือ skill ultimate ของเขาก็ตามที่จะเป็น ratio ของเวทนะ แต่ทำให้ตอนนี้นอกจากเขาจะเป็น เอ ดี ที่ไม่เก่งแล้ว ก็ยังเป็น support ที่ไม่เก่งมากขึ้นไปอีกค่ะ skill save เพื่อนก็ไม่มี skill damage ก็ไม่ได้หนาขนาดที่จะแบบปิด damage ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เลยทำให้ตกลงมาอยู่ที่ C เลยอยู่แบบอย่าหาทำนะคะ as support <laughs> คือเขาแบบ save เพื่อนได้ยากมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มี ulti นะ skill เปิด map ก็ cooldown นานไปอีก ต่อมาก็จะเป็นตัว Blitzcrank ค่ะ Blitzcrank เนี่ย คนชอบมองข้ามแล้วว่าเป็นตัวกากกันจริงๆนะเป็นตัวที่เก่งนะคะ เราให้อยู่ที่ A ค่ะ เป็นตัวเคาน์เตอร์ sup เลี้ยงและ sup mage โดยเฉพาะเลย ถ้าเขาดึงโดนเท่ากับเขาเก่ง ถ้าเขาดึงไม่โดนก็คือเขาไม่เก่ง <laughs> และ ซี ซี เขาก็หนาเนาะ มีทั้งดึง มีทั้งชกที่แบบต่อยขึ้นไปบนฟ้าและ combo กับตัวหลายตัวได้ รวมถึง skill หมูที่เขาจะเป็น skill ใบ้ของ ultimate นะคะ คือเขาอาจจะเก่งถ้าแบบอยู่ในมือคนเล่นเป็นนะ เป็นตัวดาบสองคมเหมือนกัน คือถ้าเขาดึงไม่โดนอ่ะ ก็จะเป็นตัวแจกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเขาดึงโดนปุ๊บก็จะเป็นตัวที่น่ากลัวมากตัวหนึ่งเลย ต่อมาก็จะเป็นแบรนด์ค่ะ แบรนด์เราให้อยู่ เออหลังอามูนิดนึงละกัน เพราะว่าเขาเป็น mage ที่เหมาะกับเลนกลางมากกว่า แม้ว่ามันจะ support ได้แต่เราก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมี skill support ที่มี skill ซี ซี ก็คือ skill หนึ่งที่เป็น stun แต่ hitbox มันเล็กมาก รวมถึง creep wave ล่างมันแบบมันค่อนข้างจะบังๆกันซะเยอะนะคะ ต้องแบบอาศัยจังหวะที่อีกฝั่งเผลอจริงๆถึงจะ stun ได้ รวมถึงมี skill ultimate ที่ช่วยเสริม damage และช่วยทำให้พัง teamfight ได้ แต่ก็ใช่ว่าเขาจะมี damage เยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแบรนด์เป็น mage ที่ต้องการของเนาะ ถ้าเขาไม่มีของเขาจะอ่อนไปเลย ซึ่งมันเลยเหมาะกับเลนกลางที่ต้องใช้เงินต้องการฟาร์มมากกว่า แต่เลนกลางก็ใช่ว่าจะเก่งนะแบรนด์เลยเป็นตัวตก meta ไปตัวหนึ่งนะคะ เฉพาะ main เล่นเท่านั้นนะแบรนด์ ต่อมาก็จะเป็นบรอมค่ะ บรอมเป็นตัวที่ดีนะ แต่บรอมเป็นตัวเคาน์เตอร์ชาวบ้านมากกว่าเลยอยู่ให้ B ค่ะเหนือกว่าลิสตาหน่อย คือถ้าเจอตัวระยะ projectile เช่นแบบเซราฟีน หรือว่าเป็นตัวของนามิ คือเขาอะจะเป็นตัวที่เก่งมากเพราะมี skill สามที่สามารถกัน skill พวกนั้นได้ แต่ทีนี้ถ้าเขาไม่ได้เจอตัวพวกนี้แล้วเจอตัว sup เลี้ยงอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแพ้ไปได้นะคะ แต่ถ้าคนที่มี skill play ของบรอมเขาก็จะมีการเล่นที่ aggressive ในแบบของเขาก็อันนี้แล้วแต่คนเนาะก็เรียกว่า main เล่นก็จะเก่ง แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ main เล่นก็เป็นตัวเคาน์เตอร์ตัวหนึ่งก็แล้วกันกาลิโอเราให้อยู่หลังบรอมนิดนึงกาลิโอเป็นตัวเคาน์เตอร์เหมือนกันนะคะ เป็น sup tank ที่ดี มี skill เติมเพื่อนก็ได้ มี skill เปิดไฟก็ได้ มี skill ซี ซี taunt รวมถึงมี skill damage นิดๆหน่อยๆ แต่ทีนี้กาลิโอก็เป็นตัวเคาน์เตอร์เช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าอีกฝั่งตัวเวทเยอะอะกาลิโอจะเป็น pick ที่ดีมาก แต่ถ้าตัวกายภาพเยอะกาลิโอจะเป็นหมันไปเลยนะ passive เขากันตัวเวทเนาะไม่ใช่กันตัวกายภาพ ถ้าเจอตัวกายภาพแบบกาลิโอจะแบบแงๆกลับบ้าน <laughs> ต่อให้เขาจะมีของหนาขนาดไหนแต่เขาก็ยังแพ้อยู่ดีนะคะสำหรับตัวกายภาพเนาะ ต่อมาก็เป็นกากัสค่ะ กากัสเราให้อยู่ A นะ จริงๆเราว่ากากัสเป็นตัว support ที่เก่งมากๆเลย แต่แบบ ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ เราเราเดาว่า hitbox เขาก็ไม่ได้เล็กนะ แต่จังหวะการชน จังหวะการเปิด fight หรือจังหวะการใช้ sustain ของเขาอาจจะมีจังหวะของเขาไปนิดนึง เราไม่ค่อยเจอคนเล่นกากัสเลยในแบบ patch นี้หรือว่า patch กันก่อนก็ตาม แต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นมันก็เป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะคะ กากัสแบบถึกก็ถึกหนาก็หนา skill ก็มี damage บ้าง เปิดไฟก็ได้พังไฟก็ได้ โอ้โห ที่สุดเลยนะคะ ให้อยู่เหนือบิ๊กแฮงนิดนึงก็แล้วกัน แล้วว่าอรรถประโยชน์เขาเยอะกว่านะ จันนาเราให้อยู่ B เป็นตัวที่อยู่ในจุดต่ำสุดของโซ่อาหารของ sup เลี้ยงเลยค่ะ คือก่อนปรับอะเขาเก่งมากเลยนะ เพราะว่าโล่เขาก็หนาและ skill หนึ่งเขาก็น่ารำคาญ แต่ทีเนี้ยพอเขาปรับมาปุ๊บ skill หนึ่งเขาอะอีกฝั่งลอยแล้วตกลงมาเร็วอะอันเก่าคือเขาจะลอยนานกว่าเดิมนะคะ เลยทำให้แบบไม่ได้เก่งเท่าไหร่ใน ส่วนของ sup เลี้ยง เกมรับก็ยาก เกมนำก็เก่ง แต่เกมนำก็ใช่ว่าจะเก่งไปได้ตลอดเช่นกันเลยให้อยู่กลางๆค่ะ B ค่อนข้าง กลางๆไปค่อนข้างไม่เก่งเนาะ ตัวต่อมาก็จะเป็นคาม่าค่ะ คาม่าให้อยู่ S ไปเลย คาม่าเนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้หลายสายมากๆ สายแทงก็ได้ สาย Enchanter หรือว่าสาย damage สาย poke ก็ได้เช่นกันนะคะ คือครบเครื่องมากๆ มีทั้ง skill โล่วิ่งไว มี skill teamfight มี skill root ที่แบบ root ศัตรูที่อยู่กับที่ได้ มี skill poke ทำ damage คือแบบครบทุกอย่างเลยจริงๆ เป็นตัวที่แบกเกมได้เลยนะคะ ถ้าแบบว่าเกมนำๆนี่ก็คือโอ้โห คาม่าจะเป็นตัวที่แบบแรงมาก damage ก็มีวิ่งก็ไว ซี ซี ก็มี teamfight ก็ได้แบบที่สุดเลยนะคะ คาม่าตอนนี้ tier S เลยเก่งกว่า sup poke ทุกตัว ต่อมาก็จะเป็นเลโอนาค่ะ เลโอนาเราให้อยู่ A เหนือกากัสนะ เลโอนาเขาเป็นตัวที่โดน buff มาเยอะมาก patch ก่อนหน้านี้ก็ buff นะคะ buff ทั้ง damage buff ทั้งความถึกของนาง buff ทั้งการสตง stun แบบโอ้โห สุดๆอะ คือ แบบ เป็นตัวที่เหมือน assassin เลยนะช่วงต้นเกมอะคือเขาแรงมากจริงๆจนสามารถปิด damage ได้แบบคู่เลยนะคะ เราเคยเจอเลโอนาที่ไล่แทงชาวบ้านโดยที่ไม่สน เอ ดี แล้วอะคือ damage เขาแรงเบอร์นั้นเลย ลูลูค่ะ ลูลูเราให้อยู่ tier A นะ จริงๆ ลูลูก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่ดี แต่เขาเป็นตัว support ที่มี buff เฉพาะตัวนะคะ คือถ้าเขาไปกับ hyper carry จะเก่ง แต่ถ้าเขาไปตัวกับ carry ที่ต้องใช้ skill เช่นลูเชียน หรือว่าตัวของแอสเรียลอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเก่งเลย มีคอกีที่ไปคู่กับลูลูที่รอด แต่พวกตัวแอสเรียลลูเชียนอย่างเงี้ย คือคู่กับลูลูแล้วไม่เหมาะเลยทุกคน มันเป็นตัวที่แบบ เน้น skill การตีไวเนาะ ซึ่งตัวแอสเรียลกับลูเชียนไม่ได้พึ่งการตีไวขนาดนั้นนะคะ รวมถึง skill ultimate ที่ก็ช่วยใน teamfight ได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้น คือไม่สามารถใช้ ultimate ไปเปิด fight ได้อะ get ใช่ไหม แล้วเขาก็โดน nerf มารวมถึงของ sup ของเขาที่เป็น core item ของเขาก็โดน nerf มา มันเลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะอ่อนลงมาเยอะเลยค่ะช่วงนี้ แต่ ก็ถ้ามากับ เอ ดี ดี ก็ทำให้เขาเป็นตัวที่ โอ พี ตัวหนึ่งเหมือนกันนะ มันเป็นตัวที่แบบ ถ้าเกมนำมันจะเก่งมาก แต่ถ้าเกมตามก็ทำอะไรไม่ได้เลยเช่นกัน ลักซ์เราให้อยู่หลังเลโอนานิดนึง เพราะว่าลักซ์เป็นตัวที่ Mage mid lane อะเนาะมาอยู่ตรงเลน support ก็มี damage ที่มันสามารถปิด damage ได้ในตัวของมันอยู่แล้ว รวมถึงมีโล่ มี skill ล็อกขา มี skill slow รวมถึงมี ultimate ที่สามารถเช็คพุ่มก็ได้ last object ก็ได้นะคะ ถ้าเขามากับ เอ ดี ตัว skill ที่แบบแรงๆ เช่น Ezreal หรือว่าจินอะไรอย่างเงี้ยลักซ์จะเก่งมากๆ และสามารถปิด damage ได้ง่ายมากๆ แต่ถ้าเขาเสีย skill ไปทุก skill แล้วไม่สามารถล็อกโดนศัตรูได้หรือว่า skill แบบว่าวหมดเลย ก็ทำให้เขาโดนเข้าได้ง่ายมากๆ และหนียากนะคะ save เอ ดี ก็ค่อนข้างจะยากถ้าแบบ skill ไม่โดนนะ เลยทำให้เขาเป็นตัวที่ถ้าเล่นเก่งก็จะแบบสุดๆไปเลย แต่ถ้าเล่นไม่เก่งก็นั่นแหละค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวมอลไฟนะคะ มอลไฟให้อยู่ D ไปเลยค่ะ จุดต่ำสุดของห่วงโซ่ support คือมอลไฟอ่ะมีดีแค่อย่างเดียวก็คือ skill ultimate ค่ะที่สามารถโหม่งและ combo กับยาสุโอะหรือโยเนะได้ แต่ถ้าเขาแบบไม่มี ultimate อ่ะเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน คือเขาจะเป็นตัวที่แบบไร้ประโยชน์เป็นหินโง่ๆก้อนหนึ่งที่แบบไม่สามารถมี skill ช่วยเพื่อนได้เลย รวมถึงแบบจะ slow ศัตรูก็มีแค่ skill หนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้ slow ขนาดนั้นนะคะ รวมถึง skill สอง skill สามไม่ต้องพูดถึงก็คือแค่ทุบหิน คือถ้าแบบไม่สามารถเข้าใกล้ศัตรูได้ skill นั้นก็จะแบบโอ้โหไร้ประโยชน์ไปเลยอะทุกคน ไม่แนะนำให้หยิบมากๆเลยค่ะมอลไฟ ต่อมาก็จะเป็นมอลไคค่ะมอลไคคล้ายๆมอลไฟเลยเนาะ จะอยู่ tier S ค่ะ มอลไคเป็นตัวที่ดีนะทุกคน แต่เราไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ คือเขามี skill ที่สามารถโซนก็ได้ เปิดก็ได้ เช็ค map ก็ได้ เช็คพุ่มก็ได้ มี skill ผลักที่สามารถผลักศัตรูให้ออกไปจนเขาเสียจังหวะก็ได้นะ คือเป็นตัวที่ดีมากๆเลย แต่คนไม่ค่อยเล่นกัน รวมถึงเขายังมี sustain ก็คือ passive ของเขานั่นเองที่แบบเวลาตีแล้วเลือดจะเด้งขึ้นมาเวลาหลอดเต็มข้างล่างอะมันดีมากๆเลยทุกคน แต่เราไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ แนะนำให้เล่นนะคะ มอลไคเป็นตัวที่ถึกโกงหนาแรง skill ซี ซี เยอะ ยิ่งถ้ามากับตัวแรงๆอย่างวารัสอะไรเงี้ย โอ้โห สุดยอด แบบ one shot ตายอะพูดเลย ต่อมาก็มิลิโอค่ะ มิลิโอเราให้อยู่หลังลูลูนิดนึง คือจริงๆมิลิโอลูลูยูมิเนี่ย อ่ะยูมิไปด้วย เป็นตัวดาบสองคมเหมือนกันคือ ถ้า เอ ดี เราเก่ง เราก็จะเก่ง ถ้าทีมเราดีเราก็จะดี แต่ถ้าทีมไม่ดี เอ ดี ไม่เก่ง ทำอะไรไม่ได้เลย จริงๆเป็นตัวที่เหมาะกับเกมนำไม่เหมาะกับเกมตามนะคะ ถ้าเกมนำเขาจะน่ากลัวมาก เกมตามก็จะแบบโดนเคาน์เตอร์ได้ง่าย โดนดักได้ง่าย รวมถึงเขาไม่สามารถเดินไปด้วยตัวเองได้นะคะ ถ้าเขาตายก่อนชาวบ้านอ่ะ มันจะ อื้อหือ คือทีมจะเหมือนแบบขาดแขนไปข้างหนึ่งเลยอะ มันเลยทำให้ไม่ได้เก่งเท่าตัวอื่นที่อยู่ข้างบนนะคะ แต่ถามว่ายังเก่งไหมก็ยังเก่งอยู่ดี อย่างที่บอกไป มอร์กาน่าเป็นตัวเคาน์เตอร์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ให้อยู่ประมาณบรอมแล้วกัน จริงๆโซน B เนี่ยเป็นโซนที่เคาน์เตอร์ชาวบ้านเนาะ อย่างจันน่าก็เคาน์เตอร์แบบพวก assassin ที่เข้ามา แต่ก็ไม่ได้เคาน์เตอร์ขนาดนั้นนะคะ คือถ้าเขาเสีย ultimate ไปแล้วอีกฝั่งสามารถเข้ามาได้อยู่ดีก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน มอร์กาน่าเป็นตัวเคาน์เตอร์เวลาเจอ sup tank จ๋าๆที่ ซี ซี เยอะ แต่ทีนี้โล่เขามีอันเดียวเนาะ ถ้าสมมติเขาโล่ให้ตัวเองหรือโล่ให้เพื่อนคนอื่นไปแล้ว แล้วศัตรูเข้าคนอื่นที่ไม่ได้มีโล่มอร์กาน่าแทนอะมอร์กาน่าก็จะแบบ oh my god <laughs> ฉันโล่ผิดคนเหรอเนี่ย รวมถึงบอเขาก็สามารถช่วยโซนได้ ช่วยทำ damage ได้นิดนึง แต่ damage ของมอร์กาน่า support ก็ไม่ได้เยอะเท่ามอร์กาน่า mid lane นะคะ มอร์กาน่าช่วงนี้เหมาะกับ mid lane มากกว่า เพราะว่าเขามี buff บ่อมาในช่วง patch ก่อนหน้านู้นจะมี patch หนึ่งที่เขา buff บ่อมาเลยทำให้เขาบ่อแรงมากๆเลย ยิ่งถ้ามีของสักประมาณแบบสามชิ้นนะ คือบ่อเขาแรงแบบเข้าใกล้ไม่ได้เลยอะทุกคนเลยเหมาะกับ mid lane มากกว่าจะมา support นะคะ support ก็ถือว่าเป็นตัวเคาน์เตอร์ตัวหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ต่อมาก็เป็นออนค่ะ ออนอยู่ tier S จริงๆ คนคงสงสัยว่าทำไมถึงมีออนใน tier list นี้ เพราะออนก็มี skill ที่สามารถ support ได้นะคะ เขาถึกมากหนามาก มี skill เปิด มี skill teamfight มี ซี ซี แบบโอ้โห ที่สุดคือ ถ้าใครเจอออนที่เล่นเป็นๆนะ คุณจะไม่สามารถเดินได้เลยในเลน ในเลนออนจะเป็นตัวที่ปิดสกอร์ได้ดีมากๆยิ่งถ้ามากับตัว combo combo นะคะ เช่นแบบมิดฟอร์จูนหรือตัวอะไรแบบคอกีเอสเรียลวารัสอะไรเงี้ย โอ้โห ออนจะน่าเกลียดมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นนามินะคะ นามิเป็นตัวสูงสุดของ sup เลี้ยงในตอนนี้เลย ไม่นับคาม่าแล้วกันเนาะ เพราะว่าคาม่าถือว่าเป็น sup ที่เล่น mage ได้ นามิเป็นตัว sup enchanter หรือ sup เลี้ยงจ๋าๆที่เก่งสุดในตอนนี้แล้วค่ะ เขามี skill teamfight หมู่ มี skill เพิ่ม buff ตี slow มี skill heal มี skill ทำ ซี ซี ได้เลยแบบโอ้โห คือถ้าคุณเล่นนามิเก่งๆนะ จะเป็นตัวที่น่ารำคาญมาก แบบนามิเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆจริง คือฟ้องเขามันฟ้องได้เลยถ้าฟ้องแม่นนะนะ แล้วก็ heal แรงมากด้วยนะคะ เพราะว่า sup ตัวอื่นมันโดน nerf ไปเนาะ เลยทำให้นามิขึ้นมาอยู่ใน tier list S เลยตอนนี้คานอติลุสเพิ่งโดน buff มาใน patch ล่าสุดเลยนะ โดน buff ในส่วนของเกราะและพลังชีวิตต่อเลเวลนะคะ รวมถึง buff damage ของ skill หนึ่งและ skill สาม ซึ่งเป็น skill damage ในการหากินตอนเล่นป่าได้ด้วย แต่พอมันอยู่ใน tier list ของ sup ก็จะไม่ค่อยเห็นผลขนาดนั้นเนาะ อาจจะมีเห็นผลในช่วงต้นเกม แต่ช่วงกลางเกมถึง late ก็จะไม่ค่อยเห็นผลละ เราให้นาติลุสอยู่ A นะคะ เป็นตัวที่โซนพื้นที่ได้ดีมากๆในช่วงของเลนคู่ รวมถึงมี skill เปิดที่ดี มี skill โล่ที่ทำให้ตัวเองหนาขึ้นก็ดี มี skill slow ก็ดีแบบเป็น sup ที่ ซี ซี โคตรจะน่าเกลียดพูดเลย ไปเราให้อยู่ประมาณบิดแข้งแล้วกัน เป็นตัวคล้ายๆกันเลยคือ ถ้าคุณเล่นเก่งคุณก็จะทำให้ทีมแบบเล่นง่ายมากๆ แต่ถ้าคุณเล่นไม่เก่งปุ๊บ คุณจะเป็นตัวไร้ประโยชน์ตัวหนึ่งทันที เราเคยเจอไปที่แบบดึงแม่นมาก แล้วก็ skill สามแม่นแบบ คือโคตรเซียนอะคือเขาเป็นคนที่น่ารำคาญมากๆ แล้วทำให้เราสวนค่อนข้างจะยากนะคะ ถ้าเขา snowball แล้ว รวมถึงถ้าคุณ execute ถูกเวลาถูกที่อะโอ้โหแบบแรงสุดๆไปเลย แต่ว่าถ้าคุณดึงไม่โดน skill สามไม่โดน ulti ไม่โดนจะทำให้คุณเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยนะคะใน teamfight โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณแบบดึงตัวที่เป็นตัว fighter มาหาชาวบ้านอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เพื่อนแนวหลังโดนไปได้ด้วยนะคะ อย่าลืม สมมติบิดแข็งดึงนาซัตมาทุบ เอ ดี อะไรเงี้ย ก็จะสภาพเดียวกันเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเซนนาค่ะ เซนนา เราให้อยู่ tier ประมาณ B จริงๆเซนน่าเป็นตัวที่เก่งนะ แต่คนจะมองข้ามกันไปซะเยอะ ถึงแม้ว่าเขาจะโดน nerf มาแต่เขายังเก่งอยู่ดีนะคะ เป็นตัวที่ยิงซับเลี้ยงได้เลยนะต้นเกม ถ้าแบบซับเลี้ยงที่มี damage เช่นจันนงจันน่าอะไรเงี้ย ถ้าเขาร่วมกันระดมยิงกับ เอ ดี อะยังไงอีกฝั่งก็แพ้เลนแน่นอนค่ะ เราเล่นเซนน่าทีไรเราแบบโหกดเลนซับเลี้ยงสนุกมากพูดเลย ต่อมาก็เป็นราคานค่ะ ราคานเราให้อยู่หลังลักซ์นิดนึง จริงๆราคานะเก่งมากเลยนะ ช่วงนี้เราก็เริ่มเห็นคนกลับมาเล่นราคานแล้วนะคะ คือราคานเป็นตัวที่มี teamfight skill มี ซี ซี มี skill โล่ที่สามารถกลับมาหาเพื่อนได้ มี skill หนึ่งที่ฟื้นเลือดได้นิดนึงด้วย ซึ่งจริงๆแล้วว่าราคาน่าจะเป็น sup ทำจังหวะตัวเดียวเลยมั้งที่สามารถกลับมาหาเพื่อนได้ โดยที่แบบเราสามารถเข้าไปเปิด fight ได้แล้วอะนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้หนาขนาดที่จะยืนใน fight ได้นานๆขนาดนั้นออกแนวเขาเข้าออกมากกว่าเลยทำให้เขาอยู่ประมาณ A นะคะ ยังไม่สามารถขึ้นไป S ได้ เขาโดน nerf มาหลายรอบมากๆเลยนะราคาแต่ก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่ดีนะคะ ถ้ารู้ position ของตัวมันดีๆอ่ะคือแบบน่ารำคาญที่สุด ต่อมาก็จะเป็นเซราฟีนค่ะ เซราฟีนเราให้อยู่เหนือนามินิดนึงนะ คนคงสงสัยว่า อ้าว โดน nerf มาแล้วทำไมถึงยังอยู่ S อยู่ อย่าลืมว่าเซราฟีนเขาเล่นได้หลายสายมากเลยนะทุกคน แต่ไม่ใช่สาย sup tank นะคะ เซราฟีนกับคาม่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่า skill จะต่างกันนะ เซราฟีนเล่นสาย debuff ก็ได้ เล่นสาย mage จ๋าๆก็ได้ เล่นสาย enchanter หรือซับเลี้ยงก็ได้ แต่ทีนี้สาย enchanter มันโดน nerf มาเนาะ ใน patch ล่าสุดก็คือเขาโดน nerf โล่ลงไป รวมถึงโดน nerf cooldown ของ skill โล่ลงไปด้วยนะคะเลยจะทำให้ช่วงต้นเกมเขาเล่นลำบากขึ้นเยอะมากๆ แต่ถ้าคุณเล่นสาย damage หรือว่าสาย debuff เนี่ย debuff ก็คือการออกตัดโล่ตัดเลือดออก slow ทำให้อีกฝั่งเล่นได้ยากขึ้น ก็จะทำให้เขาเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยตัวหนึ่งเช่นกัน ยิ่งถ้าแบบ ulti โดนสวยๆนะอื้อหือที่สุดอะเขาคุมพื้นที่ในเลนคู่ได้ดีมากๆเลยนะคะ เราก็ชอบเล่นเซราฟีนในเลนคู่เหมือนกัน ต่อมาก็คือเป็นซินช์นะคะซินช์เนี่ยก็เป็นตัวหาทำคล้ายๆออน แต่เราว่าหาทำกว่าเพราะออนเขายังมีซีซีที่หนาไงซินช์คือวิ่งโง่ๆเข้าไปยกปึ้ง แล้วอีกฝั่งก็ทำ damage ใส่เรา <laughs> อะไรแบบนี้เลยอะค่ะ เราเคยเจอซิน sup ที่เก่งมากๆเลย คือน่ารำคาญมาก ยิ่งถ้ามากับพวกแบบ เอ ดี แรงๆ เก่งๆ เช่นซามิล่าอะไรเงี้ย แบบโอ้โห คือป่วนมาก เดินไม่ได้เลย ยิ่งถ้าเขามีเลไลหรือคาดาสโลนะ ที่สุดอะเขาจะแบบทำให้เรายืนไม่ได้และเล่นไม่ได้เลยใน fight นะคะ เป็นตัวที่ป่วนๆมากๆตัวนึง ถ้าเล่นเป็นจะเก่งมาก แต่ถ้าคุณเล่นไม่เป็นคุณก็จะกากมากเช่นกัน ต่อมาคือโซน่าค่ะ โซน่าเราให้อยู่หลังบรอมนะ เป็นตัวที่เก่งสุดๆ แต่ทีนี้พอเหมือนเขาโดน nerf มานิดนึงอะในช่วงก่อนหน้านี้เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะอ่อนลงมาค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของ core item โซน่าก็คือ Harmonic Echo เนี่ยเพิ่งโดน nerf ไปช่วง patch ที่แล้วนะคะ เลยทำให้โซน่าตอนนี้ heal ช้ามากและ heal น้อยมากแบบคือปกติโซน่าจะ heal เด้งขึ้นมาพรึบช่วงกลางเกมใช่ไหม แต่เห็นเพื่อนเราที่เล่นโซน่าเขาบอกว่าเออช่วงนี้รู้สึกว่าโซน่าแบบ heal แล้วมัน heal น้อยมากเลย ก็ตามนั้นละค่ะ แต่ก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่ดีนะคะแบบกันตัวโถมได้ดี แล้วก็ มี skill ที่ stun ชาวบ้านได้เรื่อยๆแต่อย่างที่ว่าแหละค่ะเขาโดน nerf core item ไปรวมถึงโดน nerf หลายๆอย่างไปเลยทำให้เขาอ่อนลงมาอยู่ tier B ค่ะสเวนอยู่ประมาณ A หลังลักซ์ก่อนราคานสเวนอะเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะทุกคน เราเคยเจอสเวนที่เล่นเก่งๆแล้วแบบเดินไม่ได้เลยอะหนืดไปหมด slow ก็ slow root ก็ root แบบโอ้โหมีดึงอีกไหนจะ ultimate ของเขาที่สามารถดูดเลือดและยืนหน้าใน teamfight ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็สามารถทำ teamfight แล้วก็ skill ใส่อีกฝั่งได้เรื่อยเลยทำให้แบบเขาเป็นตัวที่น่ารำคาญแล้วก็ถึกมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยที่เวลา skill โดนชาวบ้านเขาจะเพิ่มเลือดขึ้นด้วยเนาะ ถ้าคนเล่นเป็นนะกดเลนได้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ กดซับลงซับเลี้ยงอย่างนี้ได้หมดเลย ต่อมาก็จะเป็นเทรชค่ะเทรชเราให้อยู่ประมาณนอติลุสเลย จริงเทรชกับนอติลุสและบิดแข้งมันก็คล้ายๆกันเนาะคือก็มี skill ดึงๆเหมือนกันแต่เทรชอะจะออกแนวเป็นตัวทำจังหวะเหมือนราคานมากกว่านะ คือเทรชไม่ได้หนาเหมือน sup tank ธรรมชาตินะคะ เขาเป็นตัวเน้นทำจังหวะให้ชาวบ้าน ที่จะแบบทำซีซีเน้นดึงเน้นเฟหรือว่าดึงอีกฝั่งให้เข้ามาทำให้เสียจังหวะอะไรเงี้ย มี skill ที่อยู่ใน teamfight ก็ได้แต่คือเขาไม่ได้สามารถยืนนานๆใน teamfight ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็เลยให้อยู่ที่ A แต่จริงๆเขาก็เป็นตัวที่เก่งและครบเครื่องตัวหนึ่งเลยนะ สามารถไปกับ เอ ดี ตัวไหนก็ได้เลยนะคะ ยิ่งถ้ามากับพวกดาเวน ลูเชียน จิน วารัส ตัวที่มันแบบชายแท้ชายแท้ทั้งหลายอะเทรชเป็นตัวที่น่ากลัวมาก ถ้าคนเล่นเทรชเป็นแบบอือหือ ซับเลี้ยงคือร้องกันละงมมาพูดเลย <laughs> ต่อมาก็โซลากะค่ะ โซลากะเราให้อยู่ประมาณโซน่าคล้ายๆกันเลย คือเขาว่ามีการปรับมารอบหนึ่งเนาะ ก็คือเวลา heal skill สองอะก่อนหน้านี้เขาจะเสียเลือดใช่ไหมคะ แต่เขาปรับมาให้เวลา heal มันไม่ต้องเสียเลือดแล้ว เลยมีช่วงหนึ่งที่โซลากะโกงมาก แต่เขาก็ nerf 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 ลงมาในหลายๆรอบเลยทำให้เขาอ่อนลงมาจนตัวอื่นสามารถพอต่อกรได้และ แต่ทีนี้ช่วงนี้ค่ะเขาเน้นการอยู่ใน teamfight กันมากกว่าค่ะ ซึ่งโซลากะมี skill teamfight อยู่แค่ skill เดียวก็คือ skill ใบหรือ skill root เนาะ ซึ่งถ้าใบแล้วอะมันต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งกว่ามันจะ root ชาวบ้าน เลยทำให้เขาไม่ได้มี skill ที่พร้อมใน teamfight ขนาดนั้นค่ะ คือเขาจะวิ่ง heal วิ่ง heal ไปเรื่อยรวมถึง skill ultimate ที่แบบ heal หมูก็เหมือนจะดี แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ เพราะมันแก้ง่าย โซลากะเจอแค่ตัดเลือดไปก็แบบร้องไห้แงๆแล้วทุกคน <laughs> ยิ่ง core item ของเขาเหมือนโซน่าเลยก็คือ Harmonic Echo อ่ะโดน nerf ไปเลยทำให้ heal ได้น้อยลงมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่โซลากะ ต่อมาก็จะเป็นเวก้าค่ะ เวก้ามันเป็น mage mid lane เนาะ แต่ว่าใน role ของ Wild Rift อะมันอยู่ใน support ได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เลยจะพูดถึงหน่อยแล้วกันว่าเวก้าเป็นตัวที่ไม่ควรจะเอามา sup เลยนะคะ เพราะมี skill ซี ซีที่เป็น skill ช่วยเพื่อนแค่อันเดียวก็คือ skill กรง ซึ่ง skill กรงเนี่ย มันก็แก้ง่ายอะแค่ออก Quicksilver มาเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะรวมถึง skill poke ก็แบบระยะสั้นเหลือเกินกว่าเขาจะ cast กว่าเขาจะร่าย อีกฝั่งก็เดินหนีหมดแล้วอะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะเวก้า แล้วเขาก็ต้องแย่ง เอ ดี ฟาร์มอีกต้องแย่งคนอื่นฟาร์ม creep อีกเลยทำให้แบบ มันไม่ใช่ตัวที่ควรจะเกิดในเลนคู่ในฐานะ support เลย ก็เลยให้อยู่ D นะคะ ตัว D เนี่ยคืออย่าหาทำเลยจริงๆไซร่าเราให้อยู่ B หลังโซลกะ จริงๆไซร่าเป็นตัวที่เก่งและแรงมากๆต้นเกมนะ แต่เขาแพ้ sup เลี้ยงมากเลย ถ้าเขาเจอ sup เลี้ยงอ่ะ เขาจะ poke ไม่ค่อยเข้านะคะ แต่ยกเว้นว่าคุณจะเล่นไซร่าแบบ aggressive มากๆจริงๆงั้นก็อีกกรณีหนึ่งแล้วกันเนาะ skill เขาอ่ะ เอาไว้ poke แล้วก็เอาไว้แค่เปิด map เขาจะเก่งแค่ในช่วง laning phase ช่วงหลังจาก laning phase อะเขาจะไม่ค่อยเก่งละ มันแก้ทางได้ง่ายๆมากๆเลยนะไซร่าโดยเฉพาะแบบเขาเป็นตัวที่ขาตายมากๆด้วย และมันจะแรงได้แค่นั้นแหละ แรงแค่ต้นเกม ช่วงกลางเกมก็ไม่ค่อยแรงนะ ต่อให้คุณจะมีของแค่ไหนก็ตาม ปู่ Zilean ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆในวันนี้ของเราเลย คือเขาให้อยู่ tier S จบ หน้าออนหน้าเมาไข่หน้าทุกตัวเลย เพราะว่าเขามี skill สองที่มันวิ่งไวมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แล้วก็มี skill สามที่มัน slow damage ของศัตรูได้ด้วย แต่ว่ามันต้องเอาตัวไปถูนิดนึงอะนะ แล้วมันก็สามารถ slow แบบพวก ulti ของเมาไค ulti ของออนได้ด้วยนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิด skill ultimate ของเขามันโกงมากเลย คือมันทำให้เพื่อนฟื้นได้เว้ยทุกคน ถ้าแบบเรา ulti ได้ถูกจังหวะและถูกตัว สมมติเพื่อนเข้าไปแล้วเลือดน้อยใช่ไหมเรา ulti ปุ๊บ เพื่อนตายปุ๊บจะมี จี เอ ที่ทำให้สามารถชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมาได้นะคะ เพื่อนก็สามารถทำให้พลิก fight ได้เลยนะเอาจริงๆอะถ้ากดมากับป่ากับ เอ ดี ที่สายบุกลุยๆอะไรเงี้ย Zilean จะเป็นตัวที่เก่งมากๆ และคิดว่าตอนเนี้ยเขายังอยู่ tier S อยู่นะ แต่ถ้าโดน nerf ไปก็ไม่แน่ ซึ่งในตอนนั้นเราจะมาจัด tier list กันใหม่อีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้น tier list ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง HeimerGinger ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ายังไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะสำหรับในคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปการจับคู่ของ Support และ เอ ดี ซี ค่ะที่อยากทำมานานละ เราทำสคริปต์ไปละเหลือแค่อัดเสียง อย่าลืมว่าอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของเราและเพื่อนของเราเท่านั้น โปรดฟังและวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะคะ ถ้าอยาก discuss กันก็สามารถพูดกันได้เสมอเลยค่ะ วันนี้ HeimerGinger ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ